ครับอยู่กับอาจารย์เด็ดดวงนะครับเมื่อกี้อาจารย์ก็หูเขาเยอะที่แล้ว
ครับครับกำลัง
อยู่นำกันสองคนบ่อาจารย์
อยู่นำกันสองคนกับอาจารย์นุรักษ์ครับ
อืมอาจารย์ครับอันเนื้อผ่านบ่
ผ่านครับเนื้อเนื้อเนื้อเสือครับเนื้อสดๆเลยครับ
ตอนเมื่อวานผมให้ไปรอบแรกละสามร้อยเด็กเงินเสียไปใส่ขึ้นมาขออีกสามร้อย
ซื้อเบียร์กินครับ
โอ้ยผุ่นผู้วานเดี๋ยวซื้อเนื้อมาสู้กินมันมา
<laughs>
อันซีนั่นก็ครับอาจารย์มื้อเนี่ย
นะ
ครับ
มื้อนี้
จูบ่คือก้อย
จุก้อยเสือซะก่อนครับเดี๋ยวสิเฮ็ด
ครับ
ครับเฮ็ด
อาจารย์ครับอาจารย์ค่าตัวสูงสุดนี่ค่าตัวตักบาทครับสมัยตะกี้
มาตะกี้
เมื่อปีเมื่อปีพศใดอาจารย์ครับ
สองพันห้าร้อยสามสี่สามห้าครับ
สามสี่สามห้าครับผมค่าตัวสูงสุดเคยได้ตัวใดครับอาจารย์
ครับ แสนห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นสมัยก่อนป๊า
ครับ ครับผม
ดอาจารย์เคยไปแซมอย่างเนี้ยครับนี่ครับ
อันนี้มีประโยชน์
บ่ได้เป็นแชมป์ครับชิงมาอยู่สี่เที่ยบ่ได้ครับ
อันนี้มีประโยชน์จงไว้
ซิ่งซีเทีย
ครับไม่ไม่มีวาสนา
ต่อค่าตัวถึงระดับยอดมวยเด็ดขาดปอพงสว่างนี่
ครับเด็ดดวงเด็ดดวง
คนพูดเออเด็ดดวงเด็ดดวงปอพงสว่างนี่คนรู้จักเบิดเนาะอาจารย์ทั่วประเทศแต่ว่า
ครับอาจารย์ครับผม
ผมอยากรู้แต่ว่าบ่เคยได้แชมป์หยังบ่อาจารย์
วาสนาเฮาบ่มีครับได้ชิงอยู่สี่เที่ยครับ
เคยซิ่งอยู่สี่เทีย
ครับชิงเที่ยวแรกเสมอหน้าชนะค่อยเสมอก็เลยพวกนั้นมันแต่แพ้เขาหมด
อ๋อแต่เอาแต่ว่าบ่เคยเป็นแชมป์หยังบ่อาจารย์
บ่ได้ได้เป็นแชมป์หยังครับ
บ่เคยบ่
ครับแต่ว่า
อื
ตียอดมวยมาหมดครับ
มเคยสกยอดมวยมาเบิดเคยตีกับปวดแซมสันบ่แม่นติอาจารย์
ครับ ผมต่อยหลังสวนนั่งขบวนคฤหาสน์โอเล่
อืมคฤหัสถ์ชนะบ่อาจารย์
แพ้ครับแพ้แตก
โอเล่ชนะบ่ครับ
แพ้เขาครับถ้าแพ้เขานั่นละ
ที่ไรมานี่คือแพ้เบิดบ่อาจารย์
แพ้หมด
<laughs> แต่ว่าอาจารย์คือสุดยอดเนาะครับผม
ครับขอบคุณครับ
เด็ดเด็ดขาดเป็นบ่อาจารย์
เด็ดดวงครับ
เด็ดดวงพ่อวงสว่างนะครับผม <laughs> ค่าตัวหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทสมัยก่อนบุ้ยกำลังเสียจุให้ข่อยกินพ่อแม่พี่น้องคุณ
ครับกำลังเฮ็ดครับ
ไอ้จุดตัวมัน
ควร ผู้เอาเงินไปตั้งแต่เมื่อวานมาเอาอีกสามร้อยเนาะไปซื้อ
อืม
มันคือว่าดูใช่หรอ
เอาเว้าดูอยู่เว้าแล้วบ่คือคำเว้าว่ากูสิซื้อเนื้อสู่มึงกินเด้อเพิ่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ แล้วแล้วเนาะ
เอ้ย
ว่าสิไปซื้อนะมันนั่นก็เลยฟาดเบียร์ซะ
อาจารย์มีลูกตะคนครับผม
มีลูกสาวอยู่สองคนครับ
มีเมียตะคนครับ
มีเมียอยู่ผู้เดียวครับ
<laughs> เมียอยู่จากอาจารย์เป็นคนจังหวัดใดครับเนี่ยอาจารย์
ผมเป็นคนละเอียดครับผม
คนร้อยเอ็ดครับผมอำเภอเมืองบ่อาจารย์
อำเภอศิลภูมิครับ
อำเภอศรีลภูมิค่าตัวหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
ครับ
อาจารย์เลิกมวยตอนอายุกี่ปีครับผม
เมื่อเลิกเมื่ออายุสามสิบสามปีครับ
เลิกมวยตอนอายุสามสิบสามปี
ครับ
อ๋อเคยไปถามมาหมดว่าที
เขาใกล้สุกแล้ว
ผ่านทั้งหมดนะครับ
ปวดเนื้อเมื่อนี้มาซื้อเนื้อสู้หมูอาจารย์กินน้อยๆโดนครับผม
อันนี้ใส่ตู้เย็นนะลูก
ใส่ครับใส่บ่ได้ก็ได้บ้างบ่ลูก
คืออยู่น้ำกันคือยังผัวเมียแต่
อ่าอยู่ตั้งเรียน
โอ้มีน้ำซ่ากินพร้อมตัวนี้อันอันพูดไหม อาจารย์นั้นผมเลยถามว่าท่องท่องที่ได้หกสิบบาทเอาเงินไปใส่ท่องยังยังบ่ เบิดตั้งแต่ปีแรกแล้วมั้งผมว่า อาจารย์ได้ท่องอันได้แซมมรอบปีพศใดครับอาจารย์นั้น
สองสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อนุรักษ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ
โอ้โหได้ท่องหกสิบบาทสมัยตะกี้เนาะมันเจ็บเนาะอาจารย์เนาะเจ็บไว้เนาะ
ว้า
ทองร้อยบาท
ท่องร้อยบาท
ที่หนึ่งที่หนึ่งได้ที่หนึ่งได้หกสิบที่สองได้สามสิบที่สามได้สิบบาท
อื
อุ่นท้องเนาะท้องเนาะ
ม
ตัวเต็งตัวเต็ง
ครับ
แพ้นอกอาจารย์มันเหลือตัวเต็ง
ครับตับบ่มีบ่อาจารย์
พี่ลบ
มีครับ
เครื่องในเขาบ่หั่นบ่
นี่เลยตับตับนี่นี่นี่ตับตับนี่ตับงามงาม
ปีกปีกข้างในข้างในสิมีหมด
เนื้อบ่คือบ้านเฮาแต่ว่ามันโลละถูกเนาะบ้านเฮาโลสามร้อยยี่สามร้อยหกพุ่นเด้
ครับ
มึงดูเนื้องามอีหลีเลยเพิ่น
เนี่ยงามเฮ็ดเฮ็ดจูบ่
จูจักหน่อยแล้วอาจารย์เจียวของผมจูแล้ว
ตัวเนาะ เอ้ย
สวยหน่อยอ่ะจุก็
เฮ็ดตัวน้อยๆนี่เด้ตัวนี้เอาเบี้ยเอาดีใส่กันแล้วผมตัวน่ะ
มันใส่ ใส่บักนาวเลย
ต่อใส่บักนาวแล้วแม่
เดี๋ยวมันน่าแล้วมันก็ใส่ได้คือเก่า
อาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
ผมบ่ครับผมหาหาสิบเจ็ดจะหาสิบแปดครับ
ครับ ห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปด
ครับ
ห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดก็สิซ้ำพ่อผมพอดี
ครับครับผมสองพันห้า
อาจารย์อายุ
มึงก็เอิ้นพอ
ร้อยหก
เท่าไหร่ครับอายุ
นี่ล่ะเอิ้นพอได้ไหม
ครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืมใจเย็น
อ่ะบออาจารย์ไหมอายุเท่าไหร่อาจารย์
อาทิตย์นี่นี่ละ
ห้าสิบหน่อยๆโอ้สิอยู่ห่อนห้าสิบสองบ่เนี่ย
กูนี่น้องพอเมื่อกี้ผีได้หรอมึงจะมาเถลิง
ย่ามาถามเอาแต่ยาค่อยแข็งเอ้ยพะนี่นี่
มึงเอามาอยู่บ่
มีเครื่องห้องติ่มอยู่
เออไม่ขี่เอามาอาจารย์ได้หรอไหม
เขาใกล้สุกแล้วครับผมโอ้
พ่น
ยผมนี่เป็นคนหุงเขาบ่เป็นเนี่ย
พริกเขา พริกเขาได้หรอ
อื
ปั๊บพ่นกันพริกเขาพ่น
ม
อืม
เด็กน้อยซุมื้อนี้เฮ็ดบ่เป็นแล้วเนาะบางคน
ครับเฮ็ดบ่เป็นครับบ่เคยเฮ็ด
โอ้ยสี่คูณสี่จวนบ่เนี่ยอาจารย์
ครับ
เฮ็ดแจ่วแล้วบัดนี้อาจารย์ถ้วยใหญ่มาไหมครับอย่าว่าผมใส่ดอกพุ่นถ้วยใหญ่เลยเพิ่นเท
อืม
บ่ว่าใส่มึงสิว่าหยังล่ะบัดนี้
นั่นละ
เนาะ
อืมคอยกินเบียร์คือสมัยตะกี้ที่เอาใส่จานตัวอันเอาถ้วยมาอีกอันนึงอาจารย์มาพี่
นี่ นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เขากินไม่เขากินแบบรู้ได้ไหมแบบอัตคัดได้ไหม
ภัตตาคารโอ
เออ้
ยนี่อันนี้ใส่จุใส่เจียวตัวเนาะไอเทียนไอเทียนเบาพื้นไอเทียนไหนนะในค่ายมวยในผู้ใดนี่ใส่ดีกว่ามวยอาจารย์
อาจารย์เทศ
ท่านเนินน้ำกันนะตอนนักมวยเนี่ยเอาถามในได้อยู่ได้กินน้ำกันพี่น้องกันแม่นไผในอาจารย์
ดูบักหลองมาได้จะคนวะ
ครับแม่นถูกต้อง
มันก็ต้องไปซื้อเบียร์มาอีกสามขวด ไปซื้อเบียร์มาอีกสามขวดเนื้อพ่อว่าครับพ่อไปซื้อเยกเหรอ
ดูบักหลองมาได้จะคนไปเป็นนักมวยเห็นปะ
เออนี่ครับคือยอดมวยอีกคนหนึ่งครับสมัยปีพศ
เอาหั่น
ใช่
อาจารย์เริ่มชกมวยตั้งแต่ตั้งปีครับผมตั้งแต่สมัยตะกี้ครับผมอาจารย์
ลูกเต๋าด้วยครับ ไปผมบ่ครับผมชกมวยอายุประมาณสิบปีเนี่ยครับ
ครับซื้อตีมวยที่แรกกับเด็ดดวงแม่นบ่ครับเด็ดดวงพ่อพงสว่าง
ครับครับครับ บ่ครับฤทธิ์ดวงน้องณัฐวุฒิ
ฝากติดตามเข้าไปเบิ่งใน YouTube ได้เด้อผมแม่พี่น้องนี่ก็คืออาจารย์เด็ดดวง ระดับสมัยตะกี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดบ่อาจารย์เอ้ยสามสิบสี่
มันจะจะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยครับขึ้นมาพี่ละ
อื ม
เออ
บ่ปีพศเท่าใดก็อาจารย์ที่อาจารย์ฮอตๆครับ
ที่ฮอตฮอตที่สุดกะ
สามสามสองสามสาม
สามสามนี่สามสองสามสองสามสองสามสามนี่นะ
สามสองสามสาม
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสามนะครับผมฝากไปเบิ่งเลยเขาไปกดเบิ่งลวดนี่คืออาจารย์เด็ดดวงกำลังหั่นซอยจุให้บักหลวงกินอยู่เนี่ย
ครับครับ <laughs>
<laughs> ปวดผู้นั้นอาจารย์
เออ
ผมดีกับเจ้าบ่อย่าหำแข่งกับพี่เทิงห้อง
ดียามดีมึงก็ดี
เออย่ำเขาประชุมกันย่ำประชุมกันเจ้านี่มากิมข่อยผู้แรกกันบ่
ยามบ่ดี กูก็ว่ามึงแหละเป็นตัวอย่างเนาะ
เออย่ำดีๆก็ย่วงอันนี้แม่
อย่างที่ดี
โอ้ยเนื้อ
นี่บ่มันพอใส่หรอบ่
เราพอใช้แล้ว
ผลเนื้อครับผม อันนี้คือเนื้อ
พอใส่ใส่
นี่สามสิบกีบ
สิรอจุอย่างเดียวได้บาน
อืมสามสิบกีบ
ลองเบิ่งใส่เข้าแบบบ้านเฮาได้พุ่
สามสิบกีบ
ใส่เขาแบบบ้านน้องเทบึ้มเลยเอาถ้าเบิ่งบัตรใส่เขาบ้านนี้
นเท่เบิ่มปึ๊บพุ่น ควนกบ
สิเบิ่งบัตรใส่เขาคนนี้
ใส่เข้ามันมีสูตรตัว
อื
นี่อนุรักษ์
บ้านเฮามัน อยู่ในกรุงเทพมันบ่มีโบม
ม ครับ
บ่มีโบมบ่มีนั่นคือบ้านเฮาก็ใส่จังซี่ล่ะธรรมชาติถุงปุ๋ย
เออแต่ที่ละ
อื
ถุงปุ๋ยไอ้ผู้เฒ่า
ม
ดัดแปลงเอา
ฝากมาจากบ้าน
โอ้ยผมไอ้สมัยก่อนเด็กน้อยผมถือไม้เพดามแม่ตีครับว่า ไม้เพดามมันแข็งเนาะ ดากนี่แลเบิดเลยถือแม่ตีมื่นไร อืมนี่คือการใส่เขาเด้อครับเด้อ
ใส่ใส่แบบบ้านเฮาล่ะ
ลูกสาวเป็นเด็กเคยส่งเงินให้พ่อบ่มีแต่พ่อส่งให้บ่อาจารย์
นี่จะพอตรงไหน
เอ้ย
ผู้ใด
เจ้านั่นละ
ส่งให้เด้วันพ่อเขาเสื้อไผ่ตัว
อืม
จักบาท
ว่าท่านสิซื้อโทรศัพท์ติเนาะ
ซื้อโทรศัพท์ไปลูก
อืม
ว่าสิซื้อเองเลยซื้อน้ำมึงเด้มึงว่าสิซื้ออาจารย์ว่าสิรุ่นใด
ว่าซื้อเองมันซื้อ
ปัจจุบันมือสองเขาสิเอาบ่ล่ะ
เจ็ดพันเจ็ดพัน
มัน
อาจารย์ใช้เองไหม
มันใส่เองได้อันนี้แม่ของเพิ่นแม
อ๋อใส่เองใส่เองอ๋อสิขายโทรศัพท์ให้อาจารย์เนาะ
่ อืม
ย่านบ่มีเงินใส่ก็ว่าเจ็บเงินสองเที่ย
กันขายเฮามีค่าซะดอก ซื้อมาสามหมื่นสี่หมื่นซะวะ
ไก่อีหลี
โอ้
โอ้ยจะเบิ่งบัตรจูเด้อครับบ้านนี้พ่อแม่พี่น้อง
ลอง มึงปั้นเข่าพี่ฉันสูดได้เพี้ย
โอ้
เพี้ยสองคนปึ๊บปึ๊บพ่นย้อนลงกองดังปุ๊บ
ย
ปิดเลย
อืม
นั่นแหละพกคือ
เอานี่มาแม่อาจารย์ช่วยหน่อย ผู้อยู่ใกล้แหม
เอ็ดแก้วให้เพิ่นแหม่
เฮ็ดแก้วจูเด้อ
คือว่าเทลงถ้วยมึงดี
ตัวนี้พี่เดี๋ยวเพิ่นเอามาย่อพี่
ถ้วยมึงแหมถ้วยมึงขมมึงเอา ใส่บีใส่เพี้ยเข้าไป
นี่อาจารย์เส้นนี้ก็ได้ แก้ว
ถ้วยมึงแหมใส่บี
อันนี้ก็คืออาจารย์อันคือว่าน้องชายเสียบ่ติครับอาจารย์
ครับผมครับ
น้องชายเสียเนาะอัน
ดอกไม้ป่าเสียครับ
ดอกไม้ป่า ที่สมัยตะกี้ที่มวยทรายบ่อาจารย์
ครับไม่ใส่ครับ
น้องชายแท้ๆเลยบ่ครับ
ครับน้องไส้ครับ
น้องชายแท้เสียชีวิตไปมั่งเดือนที่แล้วมั้ง
ครับแม่นครับ
อายุเท่าใดแล้วครับผมที่เราเสียไป
อายุ ห้าสิบสองครับ
ดอกไม้ป่านี่ก็คือว่าเป็นแซมบ่อาจารย์
แชมป์สองเส้นครับ
อืมเก่าตะกี้ก็ดังบักคักเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ น้องชายผมได้เป็นแชมป์เมิดนี่แหละจะอ้ายผู้เดียวนี่ละ
เอ้าอาจารย์ครับผมมัน
วาสนาบ่มี
อาจารย์มีพี่มีน้องจักคนครับที่ชกมวยเนี่ย
นี่
อาจารย์ได้ดู
สามคนเนี่ย
มีไผเนี่ยครับอาจารย์
นี่ผมดอกไม้ป่าตุ๊กตาทองครับ
โทษ
ตุ๊กตาทอง
ครับ
เดี๋ยวนี้มีครอบครัวหรือเปล่าครับตุ๊กตาทอง
มีครอบครัวอยู่พัทยาครับ
อืม
แยกแยกกันไปเมื่อน่ะ
แก่ๆไปมันโดนๆก็ยังมาหากันเบิ่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับผม
คำว่าพี่น้อง โอ้ยอาจารย์ดื่มน้ำซ่าก่อนอาจารย์เมื่อยก่อน โอ้ยเดี๋ยวโดนในมาหาอาจารย์ครับผม ตอนนี้ก็จับเป่าอยู่ค่ายมวยพีเคเด้อผู้ใดอยากมาเรียนก็มาเรียนครับผม ก้อยแล้วเฮาแซ่บๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาแกงมาใส่ดู ฝากติดตามน้ำด้วยครับเด้ออาจารย์เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube สมัยตะกี้ก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น ช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปเลยอาจารย์เด็ดเด็ดขาดปอพงสว่าง
เด็ดดวง
เด็ดดวงนะครับล้อเล่นนะครับผมแล้วก็อาจารย์อนุรักษ์อาจารย์อนุรักษ์มีบ่เนี่ย
เนี่ย
บ่มี
<laughs> มีครับผมคำว่ายอดมวยครับผม
ได้กับพี่ครับเงาปีศาจ
มาเล่นห้องอาจารย์ด้วยครับนี่ห้องนอนห้องหยังเนี่ยห้องเทนเนอร์ก็ดีบ่ครับคุณละครับผมมาเล่นห้องอาจารย์ซื้อนั่นซื้อนี่มาสู้ก็อยากกันสู้อยากสู้กิน ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์เด้อ เอาสิสิสิกินนะเด้อให้ให้เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนเด้อบัดนี้